อย่างห้องนี้ ก็จะมีเรื่องกระเบื้องเป็นรอยนะครับลูกค้า กระเบื้องเป็นรอย
ค่ะ
ครับอันนี้กระเบื้องเป็นรอยก็ ลองให้เขาเช็ดทำความสะอาดดูก่อนถ้ามันไม่ออกเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนออก นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นงานพวกผนัง ผิวผนังไม่เรียบ นะครับ อันนี้จะเป็นงานผนังเหมือนกันครับผนังไม่เรียบ อันนี้จะเป็นขอบบัวเก็บซิลิโคนขอบบัวอันนี้จะเป็นเรื่องกระเบื้องเป็นรอยครับ กระเบื้องเป็นรอย ส่วนห้องน้ำห้องนี้ก็จะมีเรื่องก๊อกนะครับ ก๊อกที่มันรั่วครับ เดี๋ยวตรงนี้เขาแก้ใหม่ แล้วก็ชักโครกก็ติดตั้งไม่แน่นนะครับ โอ้โห นะครับแล้วก็พวกงานบริเวณพวกขอบฝ้าพวกนี้ครับลูกค้า ขอบฝ้า โอเค ส่วนห้องนี้ก็จะมีเรื่องของกระเบื้องร่อนนะครับ กระเบื้องร่อน แล้วก็หน้าต่างรั่วซึม นะครับหน้าต่างเนี่ยก็คือ ไอตัวรูระบายน้ำนะครับมันเล็ก รูเดนน้ำเนี่ยมันเล็กแล้วเวลาเราทำงานทดสอบมาครับน้ำมันเดนออกรูนี้ไม่ทัน มันก็เลยล้นนะครับตัวนี้เราต้องมาเจาะเพิ่ม เจาะให้มันมีขนาดใหญ่กว่านี้ครับลูกค้า แล้วตัวนี้ล็อกยากครับมันชุดนี้ล็อกยาก ส่วนห้องน้ำห้องนี้นะครับจะมีเรื่องน้ำขัง หน้าประตู น้ำขัง นะครับน้ำไหลลงไม่หมดครับ แล้วก็ชักโครกไม่แน่น เดิม นะครับ ที่เหลือจะเป็นพวกงานฝ้าเพดานครับ สีเลอะตามขอบฝ้า ครับผม ส่วนห้องนี้ก็ เป็นพวกรายการทั่วไปครับ มีกระเบื้องเป็นรอย นะครับลูกค้ากระเบื้องเป็นรอย แล้วก็ มีเรื่องหน้าต่างรั่วซึมเหมือนกัน อาการเดียวกันเลยครับเพราะก็คือรูเรนมันเล็กมันไหลออกรูนี้ไม่ทัน นะครับทำให้น้ำที่เราทำการทดสอบมามันมาโดนบานนี้เสร็จปุ๊บมันก็ล้นเข้ามาข้างใน นี่เราต้องไปเจาะเพิ่มครับผม อันนี้ก็รั่วซึมเหมือนกันนะครับ แล้วก็พวกไอ้สกรูเนี่ยเดี๋ยวให้เขาใส่ให้ครบนะครับเพราะว่ามันมีหลายจุดที่มันใส่ไม่ครบแบบนี้
อืมค่ะ
บานชุดนั้นก็ไม่ครบ บานชุดนี้ก็ไม่ครบ ส่วนบันไดก็จะเป็นเรื่องน้ำรั่วซึมเหมือนกันนะครับ บานโถงบันได น้ำรั่วซึม วิธีการแก้ไขนะครับก็คือเดี๋ยวให้เขายิงซิลิโคนเพิ่ม ก็จะมีชุดบานรั่วซึม แล้วก็พวกงานบันไดก็จะเป็นพวกรายการพวกผิวผนังที่มันไม่เรียบครับลูกค้า ทั้งหมดเลยเดี๋ยวให้เขาไล่เก็บใหม่ทั้งหมดครับ
ครับเราลุยเลย
เสาเนี่ยเดี๋ยวต้องให้เขาฉาบใหม่นะครับมันไม่ได้ฉาบ เสามันไม่ได้ฉาบ ต้องฉาบใหม่ อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องร่อน นะครับกระเบื้องร่อนกระเบื้องเป็นรอย แต่ว่าห้องนี้ เดี๋ยวให้เขาฉาบให้เขาแก้เสาตัวนี้นะครับลูกค้าเพราะว่าเสามันไม่ได้ฉาบ เบี้ยว